เออทำไมผมอยู่ที่ที่ไหนเนี่ยทำไมมึนหัวจัง
โอ้ตาลาย <laughs> ตาลาย
เออ เออ เออที่นี่ที่ไหน
โอ้โห
ที่นี่ที่ไหน ที่นี่ที่ไหน
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยมันมีป้ายอะไรอยู่เนี่ยครับ
อะไรอ่ะ
เอ่อ AntFarm Survival อ่านแทบไม่ออกนะเนี่ยโอ้โห
เอ้าผมไม่ใช่มดนะครับ
เออนั่นสิครับโอเค
จะเอายากหรือเอาง่าย
เออเอาเอาง่ายๆก็พอมั้งเพราะมันมีเขียน อะไรของเขา
โอ้เทพเจ้าจะฆ่าให้หลุด
อุ้ยเอ้ยอะไรเนี่ยอ้าโอ้โอ้อ้าเอาที่นี่มัน
เป็นไรอ่ะ คลิกปุ่มไหนอ่ะ
เอ้ย เอาคลิกคลิกแล้วฟอร์มโผล่ที่นี่เฉย เฉยเลย
คลิกปุ่มไหนอ่ะ
คลิกแล้วโผล่มาเอ้ยเสียง
เฮ้ย
silverfish แป๊บนึงนะ
เอ้ยใคร
งั้น ที พี at A โอเคมาแล้วเอา
ที่
เอาแล้ว
เสียงที่เรียกฟิต
เอาคุณเดอะพิกไปไหนแล้วครับเนี่ย
เฮ้ยที่ไหนเนี่ย
อุ้ยลวงลวงลวง
ผมอยู่นี่ครับ โอ้ลงไปทำไมกัน
ล่วงล่วง เออนั่นมันอะไรน่ะ
เฮ้ยดอกไม้
เอ้ยนั่นมันอะไรแบบไม่โหลดแล้วเนี่ย
ให้คุณครับ
ปรับเป็น
คุณครับผมให้คุณครับ
เอ้ยอย่าเพิ่งครับขอปรับเป็นฟ้าเลยแล้วกัน
เตียงอ่ะเตียง
ทิ้งไปเถอะนะ
เฮ้ยเสียงหลอนโอ้ยน่ากลัว
ก็ปิด music ก่อนเฮ้ยแตงโมเมลอน
เอ๊ะของครับ
เม ลอนเมโอ้ไม่เอือ This is a melon หาต้นไม้ก่อนไหม
เจอแล้วเจอแล้วไง
นี่ไง
เออมัน hardcore ไหมครับเนี่ย ไม่หรอกมั้ง
เออ
ระหว่างเออคือตรงนั้นผมมันต้องต่อบล็อกมั้งโอ้น้ำน้ำน้ำเจอน้ำ
เออตกเออ โอ้โอ้ no โอ้ no โอ้ no โอ้ no
โอเคครับระวังด้วยนะ
เออ
โอ้ไม่โอ้โหโหโหอะไรกันเนี่ยอืมมันช่างนี่เออเออฮะ
พระเจ้าจอร์จกล้วยทอดบลังเค
แล้วแล้วมันจะข้ามไปยังไงล่ะเนี่ย ต้องขุดดินก่อน โอ้ยเอ้ยเอ้ย
ทำยังไงนะขึ้นยังไงนะ
ก็คือต้องขุดดินขึ้นไปแล้วมั้ง เออเราต้องทำ
กดเขาอะกดอะกด
กดเหรอ ไม่ได้อ่านมั้งครับ
เอาส่งเว็บมาให้อ่านสิครับ
น่าจะว่ามันเป็นแบบ survival อะครับ มันก็คงจะทุบบล็อกอะไรได้อะแต่กฎก็คือต้องทำ achievement ให้ ให้หมดเสียก่อนถึงจะออกไปได้นะ
Achievement อะไรอ่ะ
อะ achievement เหรอครับ achievement ก็คือภารกิจไงครับ
ไม่มีอะไรมั่ง
อ๋อ สักครู่นะครับ achievement ก็ได้แก่ เออ สักครู่นะ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ผมจะขึ้นไปยังไงเย่แต่สปริง
เอ้า ต้นไม้อยู่ตรงนู้นเหรอ อุ้ย ตบตบตบทำไมอะ achievement ก็คือ เออเป็นภารกิจ เดี๋ยวเราจะมาพูดไว้อีกทีนะครับ โอ้ย อย่าตบกันสิ เอาขอบคุณ thank you ก็คือเราต้องขุดดินให้ได้ก่อน ขุดขุดขุด เราต้องข้าม ข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ feel อะไร
รู้สึกว่าผมข้ามไปได้แล้วนะ
เอ้ยผมรู้สึกว่าผมเห็นสลามอะครับ
ข้างล่างมีมอนนะครับระวังด้วย
ครับผม ผมจะ
เมื่อกี้ผมตกไปทีอ่ะผมจะไปเอาเมลอนอ่ะ
ผมก็ไปแล้วก็ผมก็ตายทีหนึ่งแล้วครับ แต่ผมศักดิ์สิทธิ์
ผมผมไม่ได้ผมโดน skeleton ยิงตายครับ
เออ เออเออช
เก่งข้ามูได้แล้ว
จะสร้างบ้านตรงไหน
ผมว่าเราจะสร้างบ้านกันตรง
แถวๆเนี้ย
เออน่าจะแถวๆนี้แหละครับ สร้างตรงนี้เลยแล้วกัน เคลียร์พื้นที่กันก่อน โอ้ย
โอ้โทษ
โอเคครับ โอเคครับ ก่อนอื่นก็คือ
เฮ้ยแต่ texture pack เหมือนจริงมากเลยอะ
ครับ สามสิบสองบิตนะ ทำเหมือน H
ใช่ครับ
แต่ว่าผมชอบดีมัน เอช ดี ผมชอบ
ใช่ผมก็ชอบ
โอเค
เอเจ้าแพ็กไอเอสเอสอะไรนั่นวะ
ไม่ เออ น่าจะใช่นะครับ น่าจะใช่ เออ อะไรนะ อาร์ สาม ดี ครับนะ โอเค ไม่ได้แนะนำตัวกันเลยเราอยู่ใน
เอ้ย
map เออโซเออแอนแอนอะไรวะ
แอนฟาร์มนะ ครับ
AntFarm Survival Map นะครับ ก็
ครับ
กับผมมาตอมิกคงแล้วก็คุณ
ผมมา
เอ่อ คุณมาร์ค แล้วก็
แล้วผมมาจากรายการ เอ็ม ซี Channel นะครับ ตอนแรกผมจะเปลี่ยนชื่อรายการแล้วล่ะ แต่ไม่อยากเปลี่ยนแล้ว
เออ
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะให้คุณ คุณโก้ไปเอา FanPage ผมลง YouTube ของคุณโก้นะครับ
ก็ ก็ได้ครับ ก็ได้ครับ โอเคครับ FanPage พอดีเพิ่งตั้งมา รู้สึกจะตั้งวันนี้ใช่ไหมครับ ยังไง
ใช่ครับ เพิ่งสร้าง เพิ่งสร้างเมื่อกี้นี้เองครับ
เออ sapling อยู่ไหนครับ sapling ปลูกเลย
เนี่ยผมไปที่ผมครับอันหนึ่ง
รู้สึกว่าตอนเช้า เอ๊ะ รู้สึกว่ามันจะน่า ก็คือถ้าเรา clear achievement หมดแล้วเราก็คือรู้สึกว่า รู้สึกว่าในแบบนี้มันจะมีทางออกอยู่ทางหนึ่งอะครับ เป็นรูครับ โอ้ ตรงนั้นไง ตรงนั้น ตรงนั้นมันจะมีทางออกอยู่ แต่ว่าเราห้ามออกนะครับ
เห็นแล้วครับ
จนกว่าเราจะ clear achievement ทั้งหมดเสร็จ achievement เดี๋ยวจะ เอ่อ จะใส่ไว้ใน description คลิปละกัน
เฮ้ยแต่เขาทำเหมือนจริงมากเลยนะ
ครับผม
ดูดิกล่องคราฟอะไรพวกเนี้ย
เป็น เป็น texture pack ของเขานะ แต่ว่ารู้สึกว่าเขาจะเอามาจาก texture pack ของ อาร์ สาม ดี ครับอีกทีละมั้ง ผมไม่แน่ใจ
แล้วเขาก็มาดัดแปลงอะไรนิดหน่อย
โอ้ไม่ไม่โอ้โหโอ้โหเกือบร่วง ไม่งั้นของตกนะเนี่ย เอ้ย ไม่น่าจะ รู้สึกว่า silverfish จะเยอะมาก
เฮ้ย
รู้สึกว่าเราต้องหา เออ เราต้องทำบ้านให้ได้ซะก่อนนะครับ แต่ว่าไม้เรายังไม่พอกันเลยอะ
ทำด้วยดินก่อนไหมอ่ะ
ได้ดินเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว แถวแถวนี้มีน้ำใช่ปะ
ใช่ครับ ใช่
โอเค ผมปลูกต้นไม้เป็น ผมปลูกต้นไม้ใกล้ๆน้ำดีกว่า
เออ เราทำฟาร์มกันด้วยนะครับ มีหินไหมแถวนี้
รู้สึกว่าจะน่าจะมีนะ เฮ้ยเสียง silverfish
มันอยู่ตรงนี้อ่ะ
เออ จริงอะ เออ ฮึบ
งั้นอย่าลงไปนะมีสปาวอยู่
ครับผม
อ่าแล้วผมจะไปยังไงอ่ะ
silverfish มันก็ไร้ค่าอยู่ดีครับ มันไม่เคยมีประโยชน์อะไรเลย ยกเว้นแทะ แทะดิน ทำให้ ทำให้บ้านเราพังนั่นเองครับ
ไหนอ่ะ
มาดูดิ
โอเค งั้น เออ เราจะสร้างวัน
เราต้องมีดาบก่อนอะ
เอ่อ คือ เออ รู้สึกว่า เฮ้ย ตรงนั้นมันมืดจังเลย อู้ เร็ว เจ็บ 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 อู้
ไหนอะครับรูอะ
โอ้ ผมเจอไผ่ครับ ผมเจอไผ่ครับ
ไผ่หรืออ้อย
ขุดเลยครับขุดเลย
โอ้โห ตุ่ม จมน้ำพอดีครับ ต้องให้ฮอมาช่วยครับ
นี่นะ
ฮอมาช่วยทีครับ ฮอมาช่วยที
ย้ายเสร็จยังอะ
อึ๊บ ไผ่ได้สามอัน
ไหนครับหอครับ
<laughs> ไม่มีครับงั้นต้องเอ่อ ที พี ครับ ที พี
คุณครับผมมาช่วยแล้วครับ
แปะ ที พี โอเค เออมีน้ำไหมเนี่ย
น้ำอยู่ตรงนู้นนะครับ
หนึ่งทำทางขึ้นก่อน
เฮ้ย ถ้าเกิดดึงทุกคนต้องพิมพ์ยังไงอะ
ทีพี แล้วก็ แอด เอ่อ ทีม ที พี แล้วก็ แอด เอ แล้วก็ใส่ชื่อตัวเองครับ แบบเนี้ย ส่งตัวอย่างให้ เออ ท็อป ที พี แอด เอ แล้วก็ใส่ชื่อตัวเองลงไปแบบเนี้ย ทำบ้านตรงนี้เหรองั้นเดี๋ยวผมไปย้ายของตรงนั้นมาก่อน
อืม เราจะไม่มีเหมืองอ่ะเนี่ย
น่าจะนะ แต่ว่ารู้สึกว่าต้องหาแร่
เดี๋ยวก็ลองขุดเองเลยไหม
เอ้ย แบบเนี้ยผมคุ้นผมเหมือนผมเคยเล่นอะแต่ผมเล่นแบบเสกของอะผมแล้วมันจะมีแล้วมันจะมีที่หนึ่งอะมันจะมีเป็นถ้ำอะแล้วมันจะมีเพชรมีพวกของอะไรอย่างเงี้ย
หรอ
เคยดูของพี่เอ็มไหม
เคยดูครับ
อ่านะ ก็ไม่กี่ตอนหรอก Achievement มันไม่ค่อยเยอะอะ ไม่เหมือนพวก Underground
อันที่เก่าเยอะนะ
ห้าสิบอันแต่ว่า Atlantis รู้สึกจะเยอะกว่ามั้ง
น่าจะใช่ยากด้วยกว่าจะหาเรือเจอ
แต่ว่าผมหาไอ้นี่เจอแล้วนะ อ่า ไอ้เนี่ยประตูไป
อ่ะ
N N World อะ
อืมทุบทำไมอะครับ
อ้อก็จะบ้านเราอยู่ตรงนู้นนะครับ ให้เรามาตรงนู้นครับ
ตรงไหนครับ
ตรงนู้น ตรงนู้น โอ้ เตียงเบิ่มเทิมเลย
แต่เหมือนจริงมาก
โอเค ผมก็วางไว้ตรงนี้แล้วกัน อ่า
หาแล้วไม่ทำบ้านเป็นไม้เหรอครับ
เออเราเอ้ย เรา เราต้องเอาวันแรก เราก็เอาดินก่อนแล้วกัน ผมทำกล่องไว้กล่องหนึ่งนะ
ก็ได้ครับ เฮ้ยหัวพี่หัวพี่จำหายอะโดนเมฆกิน
แต่ผมไม่ได้เปิดเมฆครับ เพราะว่ามัน เอ้ย ผมเปิดนี่ว่ะ
ผมปิดดีกว่ามันบังตาอะ
ปิดแล้วจะได้หายแหลกหน่อยครับ โอ้โหแต่แบบนี้ของบางอย่างก็ไม่ค่อยเหมือนจริงนะ
ปิดละ
โต๊ะคราฟเนี่ยใช้วูสีส้มเพื่ออะไรอะเนี่ย โอเค รู้สึกว่ามันจะมีถ้ำอะ ถ้ำไหม มีถ้ำไหมเอ่ย โอ้ หิน
ไอติมด้วยรสมะนาว
<laughs> ไอติมถ้วยรสมะนาว
ไอติมด้วยรสมะนาว
ไอติมถ้วยรสมะนาวครับ โอเคครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปซื้อให้ครับ ถ้วย ไอติมถ้วยรสมะนาวครับ อื้อหือ น่ากิน
ใช่ครับอร่อยจุงเบย
ก่อนอื่นต้องทำทางเชื่อมก่อน โดยไม่ต้อง หนึ่ง เราต้องทำทางเชื่อม ขุด อีกต่อ เออเอออุ้ย Skype หลุดเอาซะงั้นโอ้โอ้ทำไมวะตลอดเลย Skype หลุดนะครับ แต่ไม่เป็นไร แป๊บดิ มันไม่เป็นไรแน่นะ เอ้ย เสียงมันเบาไปนี่ เร่งก่อน โอเค เสียงเบาไป โอ้ย Skype Skype ตรงมา โทรถึงกลุ่มซะ ซะงั้นไม่ว่างเฉย โอเค
ทำไมหลุดสกายวะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยแหลกอะค้างเลย ตอนนี้ ตอนนี้เออกำลังค้างอยู่
เอาพี่ตั้ม ฮัลโหล
แป๊บดิอันหนึ่ง Minecraft ค้างเลยอะไม่รู้เหมือนกัน
ทำไม
โอเค
เมื่อกี้ผมตกตายดินก็เยอะอยู่ใน
โอเคครับกลับมาอีกครั้งนะครับตะกี้มัน
ในตัว
Skype หลุด เอ้ย อุ้ย ซอมบี้ โอ้ ซอมบี้ เอาแล้วอีกคนล่ะครับ
เขาหลุดไปไหนไม่รู้อะครับ
คุณจำ คุณจำมานะ
ครับ
โอเค โอ้ย ช่วยด้วย ซอมบี้อยู่หน้าบ้าน โอเค
ครับ
ได้เนื้อซอมบี้แล้ว
โอเค
รู้สึกว่าข้างล่าง monster คงจะเยอะน่าดู
ใช่ครับ
รู้สึกว่าเสียงเกม Minecraft ผมจะหายไปอ่ะ แต่ไม่เป็นไรปิด
เขาไม่หา
ปิด เอ้ย ก็มีนี่หว่า เสียงเกม Minecraft แต่เสียงฝนตกไม่ได้ยินอ่ะ
เหมือนกัน
ได้ยินเสียงข่าวเนี่ย
<laughs> เสียงแสอแดงยายอยู่เสื้อแดง
เออ จริงไง
เออ
กำแล้ว แสดงเลย
<laughs> ทำไมคุณไม่ถ่ายนะครับ
เอ้า ผมถ่ายอยู่ครับ
อ่ะเหรอ
<laughs>
ไม่บอกไม่บอกไม่รู้นะเนี่ย
ใครเออ ใครเคยดู เออคู่กรรมนะครับ ต้องรู้นะนำเสนอเรื่องใหม่ คู่เกย์นะครับ เฮ้ย creeper ไม่จริง
ไหนอ่ะโอ้เสียงอะไรวะ
อ่า
ไม่จริงไม่จริงปุ้ม
โกบุริเป็นคู่เกย์ทุย
อ้าวเข้ามาแล้ว
โอเค
คุณจำเข้ามาพี่จำไปไหนมาเมื่อกี้
ไปคุยกับเพื่อนมาครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
โอเค พี่เออ
คุณ
พี่จำ
คุณทาทาใช่ไหมครับ
อ้า
กำ
โอ้ยพี่จำกำ
Fail from the high page กำแล้ว
กำกำกำ
เอ้ย แต่รู้สึกว่า เอ้ย ข้างล่างมัน เอ้ย คุณมาหนึ่งนะ ผมทำ
มีหินนะครับมีหิน
ทำทางบันไดลงไปดีกว่า
ว้า เกือบ
ไม่ใช่ธนวิน
เฮ้ยเป็นถังเฮ้ยเป็นทาง <laughs> เป็นถัง เป็นถัง
ไอ้เข้ามาเซิร์ฟตอนแรกก็บอกอ่ะ <laughs> เซิร์ฟอร่อยอีกแล้ว
เฮ้ยเพชร
เฮ้ยจริงดิครับ ผมกำลังทำทางลงไป
พูดเพชร
ฮะ
คือคือไม่รู้คือครับ
เพชรเหรอ
เนี่ย
โอเคโอ้ว่าไม่เอือตายเบย
มาร์คชื่อจริงชื่อว่าอะไร
ธนวินครับ
ที พี the Epic โอ้ได้ this is a diamond
มืด
โอเคครับ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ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 ้ยโทษครับ
ปล่อยเราเปล่าเถอะ
โทษครับ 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 เอ้ย อย่าตบกันสิครับ โอเคครับ ขุดครับ ขุด พอดีผมร่วงลงมาแล้วผมไม่รู้จะขึ้นไปยังไงเนี่ย
เออถอยหน่อยฮะ
เออ
ถอยหน่อยครับ
ถอยก่อนถอยก่อน
ถอยก่อนครับถอย
เอ่อ this is a diamond
ก่อน มองหน้า มองหน้า รู้เสียงหลอน
เออ ผมก็ได้ยิน
ไม่ไหวละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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 เฮ้ย
ทุบไม่
ผมตกลงมาครับคุณ ช่วยผมที ผมของผมหายอ่ะ เอ๊ะตอนนี้เราตกลงมาตอนไหนวะ เออ ตรงนี้ไงของผม
ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
มีดินจำนวนอยู่หนึ่ง เอ้ย อะไร ออกมาสิครับ
ไม่ไหว
ออกมาสิครับ sugar cane สามอันครับ
เมื่อไหร่จะช้าปะ
เฮ้ยทับเกมรูดิ
เกมรูที่ว่า creeper ระเบิดอะนะ
ไม่ใช่ มันจะทำให้ตายของไม่ตก
ไม่เอาครับ ไม่เอามัน
เออทับเกมลูก
มันไม่ดีครับ มันไม่ดี มันไม่ มันงั้นมันเรียกเอาเอาชีวิตรอดไม่ได้ครับ
เฮ้ยเห็ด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 
แต่ถ้าเป็น mob griefing อะได้ ถ้าเป็นแบบ creeper ระเบิด
เห็ดเห็ดเห็ด
เออนั้นดิเอาเอามอสกิฟฟิ่งอะครับ
เห็ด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 
เอาแบบ creeper creeper ระเบิดแบบแล้วขอแล้ว
เห็ด เห็ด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 
พื้นที่ไม่เสียหายครับ
เจอเห็ดครับ เจอเห็ดต้นเบลม
โอ้ผมเจอก่อนคุณอีก
โอเคครับผมจะ
ใคร
ที พี มาคุณ The Epics นะ
อ้าว
กำ
ลงมาหมดเลย
กำแล้ว กำแล้วไง กำแล้วไง กำแล้วไงครับ โอเคครับ เออ พิกัดนี่มันพิกัดที่ สงสัยมีวิธี มีวิธีทางเดียวครับ อย่า game mode สิครับ เฮ้ย อย่า game mode สิ โอ้ game mode กันหมดเลยอะ game mode กันหมดเลย โอเค โว้ว อย่า game mode กันหน่อย อย่า game mode กันสิ โอ้ว้ยบ้าเจ้า โอเค หาโคให้ได้ก่อนอะ เป้าหมายวันเนี้ย เออ เราจะหาโคกันยังไงล่ะครับเนี่ย
หาไม่ได้ไม่มีที่ขุด
ก็นั่นสิครับ ผมมีแค่ stick อะแต่ wooden wood มันหมดแล้วอะ wood มันไม่โอ้ย
อุ้ย skeleton อุ้ย
เฮ้ย skele เหรอ คุณเอามาเร็วๆ จะได้ทำต้นไม้ เฮ้ยเชิดโอ้ยเชิดโอ้ไม่มี
ไหนครับ
เอ้ย
จะเช้าแล้วเย่ skeleton โอ้ยเอ้ยไอ้แมงมุม
คุณมาแล้ว เร็วๆเอ้ยเอ้ยไม่ไม่ไม่เอือตายเลย เอือ sugar cane ไม่จริง sugar cane sugar cane ไอไปหมดแล้ว โอเคนะครับ sugar cane I ไปหมดแล้วนะครับ
เออ
เฮ้ย sugar sugar cane ผมอะ sugar cane sugar cane sugar cane
โดน
เฮ้ย skeleton
เฮ้ย skele skeleton skele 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 เอ้ย skele อ้าว skele เฮ้ย sugar cane ผมร่วงลงไปทำไงดีครับ โอเค ยังมีทางลงดีดีดี
อย่างนี้สิครับ แอบ
โอ้ไม่ไม่ไม่เอือ
เย่กระดูกได้มาสองอัน
โอเคคุณ
น้องกลับบ้านนี้
โอ้ผมได้ของคืนแล้วก็ได้เมลอน
เออ
เย่
เมลอน เมลอน เมลอน
เย่อ้อย sugar sugar cane ได้มาแล้วอ้อย
โอเค ผมได้แตงโมมาแล้วครับ
ไปเลยนะครับ
อ่า แล้วเห็ดสินะ เอ้า
สวัสดีพี่จำ
อ่า คุณอ๊บโอเค
ได้กระดูกมาสองอันนะครับ
เราต้องเอ่อ ไปที่บ้านกันก่อน เอ้ย กระดูกเหรอสองอัน ดีเลย ทำต้นต้นไม้ครับ ทำต้นไม้ครับ
E O I N
คุณเอาไปทำ bone meal แล้วจะใส่ต้นไม้ซะ
โอเคครับได้มาหกอันครับ
เออ ลืมไป เอา sugar cane ใส่ลงไปในกล่องด้วยครับ
ครับผม นี่ผมมี stick stick อยู่ในตัว
ผมมี เอ้ย เออ นั่นน่ะ stick ของผมเอง stick ของผมเองทำไว้ เออ แล้วเอาไปใส่ต้นไม้ยังครับ
ยังครับต้นไม้อยู่ไหนอ่ะ
เอ้า คุณปลูกไว้เองยังจำไม่ได้เลยเหรอ
เนี่ย
เอ้ยแป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใส่อย่าเพิ่งใส่อย่าเพิ่งใส่ เออ ผมเดาเดานะ ว่ามันอาจจะไม่โตก็ได้ คุณต้องเคลียร์พื้นที่ก่อน
ตายเลย
เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน
น้องตายดี
เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน
อืม
อ่ะ ลองครับ
ลองนะ ไม่ติดว่ะ
<laughs> กำแล้ว กำแล้วครับ โอ้โห ไม่ติดครับ
เอาอีกทีดิ
ไม่ได้ครับ
ที่ขวา
ไม่ได้ครับเราต้องไปที่เดิมครับโอ๊ะ
โอ้ยอะไร เฮ้ย ผมไม่ได้ตบนะ
ต้องเขาเก็บแบบใหม่
เปล่าผมตบคุณ
เลยต้องให้สามครั้งถึงจะติด
นี่ครับ เราต้องทำบนบ้านเราครับ ถึงจะศักดิ์สิทธิ์พอครับ
โอ้โห
เฮ้ยเขามาเขาอัปเดตไม่ใช่หรอ
ใช่ครับ
ครับ แต่ว่าเราทำหลายรอบแล้วไง อ่ะ คุณทำบนบ้านเลยมา มาเลย มาเลย
มันต้องสามบอกไม่บอกก็
เฮ้ยมันติดไป
เอ้ย เอาวางครับ
โบ๊ะ มันอยู่ที่ผมเลย
จะสักบ้านเราจะศักดิ์สิทธิ์พอไหม
เฮ้ย
ศักดิ์โอ้ yes ศักดิ์สิทธิ์มากครับ
yes
โอ้โห ต้นไม้ โอ้ บ้านเราศักดิ์สิทธิ์จริง
ต้นไม้ใหญ่ด้วย
ๆ ถนนบนต้นไม้ใหญ่ทุย
ชวนตัดชวนตัด
โอเคเดี๋ยวผมจะเอาไปเอาขอสองอันไปทำ pickaxe นะ
ผมขอสองอันไปทำดาบ
เอ๊ะแล้ว stick อะโอเค
ก็
stick เอ้ยผมเอาผมทำเออผมทำ
และ
pickaxe ไว้สองอันนะครับใครจะมาเอาอีกอันหนึ่งครับ
ผมขอดาบหนึ่งอัน
ผมครับ
ใครใครจะขุดเหมืองกับผมบ้าง
เฮ้ยแป๊บนึงได้แล้ว ผมครับ
อ่ะคุณเดยวพิกนะ คุณหมากเอาไป
ใหญ่ได้เหมือนกันละ
ขอดาบหน่อยดีหนึ่งอัน
ดาบเหรออ่ะคุณเอาโอ๊กไอ้นี่ไปสองอันไม้แปรรูปไปสองอันผมยังไม่มี ผมจะไปขุดเหมืองแล้ว
มีสติ๊กป่ะ
stick เหรอไม่รู้อะไม่มีแล้วมั้งไม่มีละ เอ้ย
เดี๋ยวผมไปด้วย
ทุกคนครับรวมมาที่กล่องครับ
ถ้ำเหรอ เดี๋ยวทำเหมือง
ทุกคนครับรวมไม้ที่กล่อง
เออผมไม่ได้เอาผมไม่ผมไม่เหลือไม้แล้วอะ
มีแค่นั้น
โอเคนะครับ
ท่านผู้ชมครับคลิปนี้คลิปอาจจะยาวหน่อยนะครับ
เออไม่ยาวหรอก ยาวหน่อยก็เถอะ
เฮ้ยจะทำ
จริงอ่ะ
ก็เอาก็ผมขุดไว้ไม่ใช่เหรอเอาไม่ใช่แล้วมันเอ้ย
เฮ้ยเก็บไว้เด้อถอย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 ออกมา
เทป spider ไม่จริง อุดอุดอุดแล้วอุดอุดพวกเราอุดกันออก
เฮ้ย
โอ้เถอะ โอเคครับ
พอเถอะ
แต่โอ้ยอีกตัวเหรอ เอ้ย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 ทางออกเออขุดขุด
เฮ้ยมีสปาว
กำแล้วไงคุณรีบคุณรีบขึ้นมาคุณรีบขึ้น
เอาอะไรอ่ะ
สปาว
สปาวใช่ไหม
สปาเกตเตอร์
กำ เร็วปิดปิดปิดเอ้า
เวน มาถอย
พี่ยามช่วยหน่อย
ผมจะทำผมจะทำสัญลักษณ์ไว้นะ
ทำไมผมเห็นทำไมผมเห็นแมงมุมสีขาวอ่ะ
ผมผมจะทำสัญลักษณ์ไว้นะไว้เราไว้เรามีเอ่อทอสเมื่อไหร่ค่อยไป
อืม
เฮ้ยเคยเห็นคนเมาเปล่า
ฮะ ว่าคนเมาคนเมา คนเมา
อ้วอ้วเลยอ้วอ้ว
โอ้ผมท้องเสียกินกินเนื้ออาเบะไป
โอ้ย spider อีกตัวเว้ย spider อีกตัว spider
เฮ้ย
หมดเลย
เฮ้ย
เก่งมาก
ถ้าเกิดถ้าไอ้ spawn มอนส spawn แมงมุมไม่ต้องไปปักท็อตนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะผมจำได้ว่ามันมี quest หนึ่งให้สะสมลูกตาแมงมุม
เก่งเว้ยกินหมดเลย
ใครก็ได้ส่งเว็บส่งเว็บ ส่งเว็บแมปมาให้ผมหน่อยผมจะอ่าน
โอเคโอเคครับโอเคอะส่งอะ
achievement
ไม่เนี่ย
เว็บ map
แปลว่าอะไรอะคิดไหม เออเก่งเก่งเก่ง
ant farm
โอ้ตกเออ
นะ
ของนี่อยู่บ้านพี่แบม
มีอยู่
น้ำ
ตกไปไหนวะ
อันนี้ครับ Ant Farm ลิงก์
เฮ้ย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 โอ้
อันนี้ก็ได้
ตกตรงนั้นนั่นแหละ
อันนี้ อันนี้ โอเค
ปุ๊บ
เอ้า
ข้างล่างอ่ะมีของผม
ใครล่วงลงไปน่ะ
โอเคลงน้ำเบะแหมมีดาบด้วย
เอาดาบมาให้ผม
เออ creeper ชัดๆเลย
อ่ะพี่จำ
creeper จริง
ผมจะลงไปลุยแล้ว
ๆ หิน
เอากระดูกมาให้ได้
ดีโอ้ย
ขุดหินก่อน
เฮ้ยระวังระวัง
ขุดก่อน
เดี๋ยวผมทำ
ผมจะตายอยู่แล้ว
โคอยู่ไหนเนี่ย โอ้ยอุ้ยเจอเถอะ โอ้ ให้ตายเถอะ
เอาตายเถอะไม่ไม่ชวนผมขุดเลย
เออคือ เออ อย่าขุดเลย อย่าขุดเลย ขอร้อง
โอ้โห จะปาแมงมุม
ขุดตรงไหนก็เจอ โอ้ยมอน
เจอถ้ำมี creeper อยู่สองตัว
อุ้ยเหล็ก โอ้โหเหล็ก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 อู้เหล็กอู้
เจอถ้ำมี
มันขุดไม่
อู้เหล็ก
creeper อยู่สองตัว
ได้อ่ะ อุ้ย สวยแล้ว
ใคร
เจอถ้ำมี creeper อยู่สองตัว
เออ สเกล เฮ้ย ทำไมธนูลอยได้ อุ้ย อุ้ย ไม่ ไม่ ไม่
โอ้โอ้โอ้ช่วยด้วยเอ๊ะ
เอาซะงั้น อุ้ย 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 อ้ว
ว้า
โอ้โห เละเป็นโจรเลย
เออเอ
โอเค
อ
โอเค โอเค โอเค
เกือบโอ้เกือบ creeper
โอเค โอเค ว้าย เอ่อ โอ้โห
ไหนบ้าน
จะตายกันกี่ครั้งเฮ้ยรู้เปล่าทำไมถึงไปเกิดในบ้านรู้เปล่าทำไมถึงเกิดในบ้าน
ไม่รู้
ผม set spawn เอาไว้
โอเคละ โอ้โห cave spider
creeper creeper
แล้วว่ามันชักยากขึ้นนะเนี่ย โอ้ย อุ้ย โอ้ โอ้ โอ้ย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 
ข้ามตรงไหน
โอ้ย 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 ช่วยด้วย เอือ <laughs> ทีวีมาตาย
ไออ่านภาษาอังกฤษไม่ออก ไออ่านภาษาอังกฤษไม่ออก ใครก็ได้ช่วยบอก achievement ทีว่าทำอย่างไร
โอเค อาชิเมนเดี๋ยว
เอานะครับ
เดี๋ยวค่อยเขียนไว้ใต้ลิงก์คลิปชั่น โอเค goodbye
เออมีดินนะฮะ
When I'm down, your kissing makes me feel alive. When I'm down, your smell makes me feel alive. Baby, stay with me.
Like sinking down into the ground. You're killing me.